ได้เวลาเปลี่ยนโต๊ะใหม่สักที จากโต๊ะเล็กๆ 80 เซนมาเป็น 120 เซน และเพิ่มเติมคือปรับระดับไฟฟ้าได้ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบคิดว่าแพง ด้วยความที่ผมเช่าคอนโดอยู่ก็เลยไม่อยากลงทุนกับเฟอร์นิเจอร์แพงนะ จนไปเห็นตัวนี้คือรีบกดเพราะราคาแทบไม่ต่างจากโต๊ะธรรมดา แล้วค่าตัวแค่นี้ปรับระดับไฟฟ้าไม่พอจดจำได้ด้วย สามารถเซตระยะสูงต่ำได้ถึง 3 ชุด ทีนี้จะปรับระดับไหนก็กดแค่ตัวเลขได้เลย ได้เวลาเริ่มย้ายของมาลงโต๊ะใหม่ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเน้นเรียบๆง่ายๆมินิมอลของไม่เยอะเกินไป แล้วตัวนี้มีรูร้อยสายไฟมาให้ด้วย ที่ด้านข้างโต๊ะแขวนหูฟัง headphone ได้ หรือจะเปลี่ยนมาแขวนกระเป๋าใบเล็กๆก็ได้เหมือนกัน ส่วนอีกด้านมีที่วางแก้วน้ำซึ่ง 2 อย่างเนี้ยสามารถติดสลับกันได้ เผลอแป๊บเดียวใกล้จัดเสร็จแล้วอย่างที่บอกเน้นมินิมอล แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเป็นไม้ 2 แผ่นต่อกัน แต่ต่อกันได้เนียนแข็งแรงมีตัวยึดระหว่างไม้และมีคานรองด้านใต้ ส่วนปัญหาหนึ่งที่เจอคือเวลาไม่ได้ใช้สักพักตัวปรับระดับจะใช้งานไม่ได้ ต้องถอดปลั๊กและเสียบใหม่ถึงจะสามารถปรับระดับได้ตามปกติ แต่ก็นะค่าตัวแค่นี้ได้ขนาดนี้ผมไม่ซี เวลาจะปรับระดับก็ค่อยเปิดสวิตช์ไฟใหม่ แค่แข็งแรงปรับขึ้นลงได้แค่นี้ผมก็พอใจ แถมยังช่วยประหยัดงบไปได้เยอะ จัดของเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้ เหลือจัดสายไฟใต้โต๊ะนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยทำ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้บ้างสามารถไปกดดูกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง